ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะฮะก็เป็นคิวงานอีกหนึ่งคันนะครับ ที่อยากให้ได้ดูกันนะครับก่อนอื่นที่จะมาสภาพเงานะครับวันนี้นะครับ ได้มีโอกาสพามาดูรถที่ เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ทำอะไรแล้ว ก็คือเป็นรถใหม่เนี่ยแหละป้ายแดงนั่นแหละครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาเงาเงาอย่างที่ท่านเห็นเมื่อ2 คันก่อนหน้านี้ ซึ่งยังไม่เสร็จนะ ไม่ว่าจะเป็น Accord หรือ BM เนี่ยเพิ่งทำเสร็จขั้นตอนแรกไปในเมื่อช่วงเช้าและช่วงสายของวันนี้ ช่วงเช้าและช่วงเย็นของวันนี้ ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งคิวนะครับสำหรับรถ Isuzu นะครับ D-Max นะครับ ปี 2020 เลยแล้วก็เป็นตัว X Series ด้วยนะครับคันนี้เป็นสีดำอีกแล้วสีดำนะฮะสีดำเป็นยังไงนะฮะเวลาทำเสร็จออกมาเนี่ยมันเงานะครับ หลายๆคนจะรู้นะครับว่าความเงาของสีดำเนี่ยเวลาทำเสร็จออกมาแล้วมันสะใจมาก แต่ก่อนที่มันจะเงานะครับ หลายๆคนคงไม่รู้นะครับ ว่าเนี่ยนะครับ คือ สภาพที่มา เป็นอย่างนี้ หลายคนก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็จะพาที่ให้เห็นหน้าเนี่ยจะได้รู้นะครับ ว่าสภาพแสงที่เห็นหน้าผมกับที่รถเนี่ย มันอันเดียวกันนะ หลายๆคนคงสงสัยว่า ใช้กล้องดีหรือเปล่า ถ้าถ่ายเห็นเนื้อเนี่ยมันอาจจะแบบหลอกตาที่จริงสภาพเดียวกันเลยนะครับ ไม่เงาคือไม่เงา หน้าคือเหมือนเดิมไม่ต้องแต่งนะฮะไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะครับ หน้าสดมาเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันโอเค เดี๋ยวเรากลับมาเป็นกล้องหน้ากันนะครับ แล้วเราจะรู้ครับว่า ความสะใจของสีนะครับ ที่ยังไม่ได้เงาแล้วเป็นยังไง อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ซึ่งเพิ่งออกมา ก็บางก็จะมีริ้วรอย หนักๆด้วยนะครับ อันนี้พี่วันถามมาว่าแจ๊สทำได้ไหมทำได้ทุกรถพี่ แจ๊สก็ทำได้ครับ ทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจทำได้ทุกคันนะครับ โอเคพามาดูขั้นตอนในการทำนะฮะก่อนที่มันจะเงางามนะครับ ทุกท่านจะ อาจจะไม่รู้เลยนะว่าก่อนที่มันจะเงาเนี่ย มันอย่างนี้มาก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นรถป้ายแดงก็จริงนะฮะนี่ครับหลายๆคนนี่ครับมองให้ดู ดูดีๆนะ เห็นนะจะมีรอยลึกๆมาด้วย แต่ว่าพวกนี้ยังแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Isuzu X Series เลยครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ผมรู้แล้วแหละว่ายังไงเขาต้องออก X Series มานะครับนี่มีรอยขึ้นกระบะก็มีนะฮะเห็นไหม โอ้ย นี่แหละคือรถใหม่นะครับ รถใหม่ที่หลายๆคนคิดว่าทำง่ายนะครับก็มาถึงเวลาเจออุปสรรคในการทำงานเนี่ยจะต้องแก้ให้หมดแต่ครั้งนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อมาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วตัว อีซูซุก็จะล้อคล้ายๆกันหมดนะครับ ข้างหลังที่เป็นข้อพิพาทกันนะกันชนที่ยื่นออกมาจากตัวรถนะครับ มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ X Series นะครับตรงนี้นะฮะมันจะเป็นมีรอยอยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าจะเห็นนะเห็นนะครับมันจะมีอยู่ข้างในด้วยตรงนี้เราจะเว้นการขัดไปเลยเราจะไม่ขัดโซนนี้นะจะใช้ขัดแบบเบอร์ละเอียดเท่านั้นตรงนี้เป็นสติกเกอร์1เส้นตรงนี้เว้นว่างตรงนี้1เส้น เว้นว่าง1เส้นเว้นว่างทั้งหมดมี4เส้นนะเนี่ยนะฮะที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะสำหรับคืนนี้นะครับเป็นคิวของรถ D-Max ซึ่ง D-Max เนี่ยส่งรถเราตั้งแต่เมื่อวานต้องขออภัยจริงที่ผมบอกแล้วว่าวันนี้อาจจะได้เริ่มช่วงบ่ายๆกลายเป็นว่าเริ่มช่วงเย็นเลยไม่เป็นไร วันนี้เราทำ OT เลยนะครับเพื่อให้งานออกไปได้ตรงเวลาที่สุดแล้วก็ข้อดีของการทำ OT นะ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีใครมายุ่งไม่มีใครมารบกวนและแสงไม่แทรกสอดงานดี งานดีของกลางวัน ทุกๆคันจริงๆนะครับนี่ครับ และคันนี้ที่บอกนะครับถึงแม้ว่าเดินป้ายแดงนะฮะที่ผมบอกว่าป้ายแดงจริงๆเหรอนะครับก็จะมีรอยนะครับที่ออกมาให้เราเห็นแต่ถึงแม้ว่านะครับผมทำเคลือบแก้วไปแล้วก็ตามไม่ใช่เคลือบแก้วนะครับเป็นได้ทุกสิ่งแทนได้ทุกอย่างนะครับไม่ใช่นะ เราก็จะขัดพวกนี้ออกก่อนแล้วเราก็ใส่สารเคลือบแก้วเข้าไป สารเคลือบแก้วพวกนี้จะทำให้รถมีความแข็งแรงขึ้นสีมีความแข็งแรงขึ้นทนทานได้แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะก็ยังคงเป็นรอย นะครับในระดับที่ของเขาป้องกันได้นะครับอันนี้พูดให้เคลียร์ให้ชัดเจนก่อน การทำ detailing คือ cosmetic ชนิดหนึ่งเหมือนกับผู้หญิงนะฮะไปทำหน้ามานะฮะ ทำทุกอย่างสวยงามมาเลยแล้วผู้หญิงและคนนั้นยังไป ไถนาอยู่นะครับยังไงสภาพผิวก็ยังแย่เหมือนเดิมเพราะนั้นการ พา การเข้าคลินิกเพื่อทำให้เป็นนางงามแล้วนะครับ กรุณาเดินบนแคทวอล์กด้วยนะครับไม่ใช่เดินบนคันนานะครับแต่ถ้าเดินบนคันนาเราก็สามารถทำให้คุณ เป็นนางฟ้าได้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องมีเวลาครับจะบอกว่าไม่ใช่ว่า ไม่ทำรถบ้านไม่ใช่อย่างนั้นนะเราทำทุกรถนะครับแต่เรื่องของการดูแลรักษารถเนี่ย รถออกมางามแล้วเนี่ยครับเราก็จำเป็นนะต้องดูแลเขา ใน ทางที่ถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่เอาไปไถนาไม่ใช่ไปเอาวิ่งดินนะครับไม่ใช่เอาไปวิ่งวินส่งของ โอ้โดนเข่งโดนกิ่งไม้นะครับ ถ้าจะเคลือบแก้วแล้วไปป้องกันอย่างนั้นอย่าเคลือบฮะ หาวิธีอย่างอื่นมีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะกลายเป็นสติกเกอร์ wrap เสียดสีไปเลยก็ได้ กันรอยก็ได้แต่กันรอยที่แพงกว่า เคลือบแก้วเยอะทำสีใหม่ก็ได้นะครับอันนี้คือการแก้ไขอีกวิธีหนึ่งสำหรับลูกค้าที่บอกว่าทำยังไงให้ไม่มีรอยไม่มีทางฮะ โรลส์รอยยังเป็นรอยเลยรถที่สีแข็งที่สุดในโลกก็ยังเป็นรอยเลยฮะถ้าดูแลกันไม่ถูกทางนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยนะครับสำหรับอันนี้เคลียร์ให้ชัดเจนนะแต่การเคลือบแก้วดียังไงนะครับ หลายๆคนถามข้อแรกเลยนะรถของเราจะเงาสะดุดตากว่ารถชาวบ้านเขาแน่นอนเพราะมันเกิดการขัดการ polishing มีสารเคลือบแก้วเข้าไปที่สี สองนะฮะ การเคลือบแก้วรถน่ะเป็นการซื้อประกันความงามนะฮะเป็นการซื้อประกันความงามกับร้านนั้นๆเพราะฉะนั้นนะครับผมพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ร้านนั้นๆจะต้องอยู่ดูแลลูกค้าด้วยนะครับ กรุณาเลือก ร้านใกล้ๆบ้านก่อนใกล้ๆบ้านก่อนเลือกร้านที่ มี reference มีประวัตินะครับในการทำงานมาค่อนข้างนานที่จริงจะบอกว่าดูเรื่องของความรับผิดชอบดีกว่านะครับว่าร้านไหนมีความรับผิดชอบ ระดับที่สามารถแก้ไขได้นะครับ ตลอดระยะเวลาประกันที่ร้านนั้นๆพูดนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมประกัน1 ปีแต่ผมจะดูแลกันไปตลอดหมายความว่ายังไง ลูกค้าของผมมีเกิดขึ้นทุกวันผมประกันอย่างน้อย1 ปี เพราะนั้นผมจะดูแลของผมไปเรื่อยสำคัญเลยผมต้องอยู่ให้ได้ใน1 ปีต่อจากนั้นเพราะนั้นมันจะอยู่ไปเรื่อยๆครับ ผมอยู่มา10 ปีแล้วนะครับผมจะดูแลอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถอย่างสบายใจนะครับไม่ต้องไปเรียนขัดเองไม่ต้องไปเสียเวลา มานั่งขัดรถไปทำสิ่งที่ลูกค้าถนัดดีกว่านะครับปล่อยให้งานอย่างนี้เป็นงานของเรานะครับซึ่งเรามีเอาไว้แก้ไขทำให้ท่านนอนหลับฝันดีนอนหลับสบายนะครับ ไม่ต้องมากังวลเรื่องการขัดนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีการขัดหรือเทคโนโลยีของสีเปลี่ยนไปทุกๆวันแล้วจะบอกว่าตอนนี้นะครับเทคโนโลยีของสี ตั้งแต่ทำมา10 ปีไม่มีเหมือนกันสักปีนะฮะบอกไว้เลยนะ มันดีขึ้นมันด้อยลงแต่ละยี่ห้อแต่ละ ซัพพลาย แต่ละซัพพลายเออร์นะครับว่าสี ยี่ห้อนี้ปีนี้ใช้ซัพพลายเออร์ยี่ห้อไหนเราจะต้องเรียนรู้กันไปนะครับผ่านไป1 ปีสีมีความแข็งขนาดไหนอันนี้เราต้องจำเป็นต้องรู้ผ่านไป10 ปีแล้วรถรุ่น Mercedes-Benz ที่เคยทำไปก่อนหน้านี้แข็งขนาดไหนอันนี้คุณจะต้องรู้นะฮะเพราะไม่งั้นนะทำงานไม่ได้แน่นอนนะครับขัดทั้งวันก็ไม่เงาขัดทั้งวันก็ไม่ลงอ่ะนะรอยแม่งก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับ ทำไม่เสร็จสรุปลูกค้ามารับรถแล้วก็เอาไหนบอกเสร็จแล้วก็ดันขัดไม่ได้เพราะว่าความรู้ความเข้าใจมันไม่พอนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะที่ มีลูกค้านะครับให้ความไว้วางใจมอบประสบการณ์นะครับหลายๆอย่างให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษากันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะผมก็ว่าผมไม่ใช่คนเก่งที่สุดนะครับแต่ผมพร้อมที่จะ พัฒนาไปพร้อมๆกับ ยุคและสมัยตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือก็ตามสีก็ตามน้ำยาเคลือบแก้วก็ตามความรู้ใหม่ๆก็ตามและตัวผมเองผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ท่านเจ้าของรถทุกๆคันนะฮะที่ช่วงนี้เข้ามานะฮะทำการเคลือบแก้วแบบต่อเนื่องจริงๆทั้งจองและไม่จองแต่อย่างน้อยก็จอดรถ รอที่ทำต่อนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคันไหนจอดคันนั้นได้ทำแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าผมขอจัดเวลานิดนึงนะครับถ้าลูกค้า มีเวลาเหลือเฟือนะครับจอดได้แต่ถ้าไม่มีเวลาเหลือเฟือจริงๆโทรมาจองก่อนแล้วผมจะจัดคิวลงให้แล้วมาตามนัดนะครับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM นะฮะ Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปกับการทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ กลับไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ